นะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาทดสอบการกินพลังงานของแต่ละเบอร์ของตัวคันโยกคันเร่งนะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ เนี่ยนะครับ ก็คือมีตั้งแต่เบอร์ 1 จนถึงเบอร์ 8 นะครับ สูงสุด เดี๋ยวเราจะมา ทดสอบการกินพลังงานเพื่อจะให้ ผู้ใช้งานนะครับ ได้ระบุให้เราว่าหลักๆ แล้วใช้งานอยู่ที่เบอร์ไหนเป็นหลัก แล้วเราก็จะได้คำนวณเรื่องของพลังงานได้ถูกนะครับ ว่าแบตเตอรี่นะครับทั้ง 2 ลูกนี้นะครับ เป็นลูกละ 28 โวลต์นะครับ 8 แอมป์ รวมกันเป็น 28 โวลต์ 16 แอมป์ จะใช้งานได้นานแค่ไหนนะครับสำหรับในแต่ละเบอร์นะครับ ก็จะระบุได้คร่าวๆนะครับจากการใช้งานจริงนะครับ เนื่องจากว่านะครับเราไม่มีตัว ท่อนะครับ ตัวสายท่อจริงๆนะครับ ที่จะไปพ่นปุ๋ย แล้วก็นะครับ เราไม่ได้ใส่ปุ๋ยทดลอง แต่ว่าเนื่องจากว่าวิธีการพ่นนะครับของตัวเครื่องนี้นะครับ มันก็จะมีลิ้นนะครับ ลิ้นที่เป็น ทางลงของปุ๋ยซึ่งลงมาตรงนี้ ถ้าเราเปิดลิ้นมากนะครับมันก็จะเหวี่ยงลงมาตรงนี้ได้เลยนะซึ่งการทำงานแล้วมันไม่ได้เป็นการ ปล่อยปุ๋ยลงมาในแกนแล้วก็ปั่นแล้วเหวี่ยงออก มันเป็นเครื่องพ่นลม พอเครื่องพ่นลมเนี่ยมันก็ต้อง มีลมออกเป็นหลัก แต่ว่าเม็ดข้าวหรือเม็ดปุ๋ยนะครับที่ลงมาจะลงมาที่ทางออกของท่อนี้เลย แล้วก็จะเป็นลมส่งออกไปนะครับ ก็เลย คิดว่านะครับมันก็คง เพิ่มโหลดแต่ก็คงเพิ่มไม่มากในเมื่อตอนที่มันมีปุ๋ยนะครับ เดี๋ยวเราทดลองในส่วนที่เป็นลมเปล่าๆน่าจะใกล้เคียงนะครับกับที่มีเม็ด ข้าวหรือเม็ดปุ๋ยนั่นเอง เดี๋ยวมาลองดูนะครับว่าจะกินไฟสักแค่ไหนนะครับ อันนี้เป็นตัวส่งสัญญาณนะครับ ที่จะส่งสัญญาณการใช้พลังงานนะครับ มาที่ตัวแสดงผลตัวนี้นะครับ เป็น wireless เป็น Wi-Fi Direct หรือ wireless เนาะเดี๋ยวมาลองดูนะครับว่าจะกินไฟสักแค่ไหน เพื่อที่จะ ระบุได้ว่าแต่ละเบอร์จะอยู่ได้นานแค่ไหนสำหรับแบตชุดนี้นะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่สักเบอร์ 2เนี่ยกินน้อยนะครับ ไม่ถึงแอมป์อันเบอร์ 2 น่าจะใช้งานไม่ได้นะครับ ที่จะเริ่มใช้งานได้น่าจะเป็นเบอร์ 3 เบอร์ 4อ่ะ เบอร์ 4นะครับ เบอร์ 4เนี่ยกินอยู่ประมาณ 3 แอมป์นะครับ เห็นไหม นี่เบอร์ 4นะครับ ตรงนี้ก็ได้เห็นไหม เบอร์ 4เนี่ยกินประมาณ 3 แอมป์นะครับ หรือประมาณ 88 วัตต์นะครับ ตอนนี้นะครับ ซึ่งเบอร์ 4เนี่ย ก็มีลมนะครับ มีลมแรงไหมก็ผ้า เห็นไหมถ่ายมาได้ไหม นี่เบอร์ 4ก็คือลมก็จะแรงประมาณหนึ่งนะครับ เบอร์ 4นะครับ นะแต่ถ้าเบอร์4เนี่ยก็ มันอยู่ได้ประมาณ5ชั่วโมงนะครับเบอร์4ถ้าพ่นเบอร์4นะครับประมาณ5ชั่วโมงเพราะแบตเตอรี่เรา16แอมป์ นะครับก็คือ16หาร3ไปเลยก็ได้ประมาณ5ชั่วโมงนะครับมาดูเบอร์5ครับ ผมว่าเบอร์5นี่น่าจะใช้งานได้ดีนะครับมาดูการกินไฟนะครับที่เบอร์5อยู่ที่ 5.5 แอมป์นะครับ เบอร์5ก็จะอยู่ได้ประมาณ3ชั่วโมงนะครับประมาณ3ชั่วโมงเนาะ 5.5 แอมป์นะครับ5ชั่วโมงหรือ157วัตต์นะครับตัวนี้ แรงไหมก็ แรงขึ้นนะครับแรงขึ้น เรา นะครับแรง เห็นไหม ก็แรงขึ้นนะครับ อยู่ประมาณนี้นะครับเนี่ย แรงลม นะครับแรงลม ถึงนะครับประมาณนี้ เบอร์5นะครับเบอร์5แล้วก็ มันไม่มีท่อรีดลมด้วยนะครับปลายมันใหญ่นะครับอันนี้เบอร์5นะ เหลือประมาณ3ชั่วโมงนะครับต่อไปเบอร์6เบอร์6นี่กิน11แอมป์นะครับ11แอมป์นะครับเบอร์6 11.8 เกือบ12แอมป์ ก็อยู่ประมาณชั่วโมง ไม่ถึงชั่วโมงครึ่งนะครับประมาณชั่วโมงกว่าๆนะครับชั่วโมงเกือบชั่วโมงครึ่ง เดี๋ยวมาดูลมนะครับมาดูลม ครับ แรงแรงครับแรง ไมค์มันจะค่อนข้างตัดเสียงนะครับตัดเสียง เสียงลมอาจจะไม่ค่อยได้ยินนะครับแต่ว่าเสียงความเป็นจริงแล้วจะแรงนะครับตอนนี้ก็ประมาณสัก 3-4 เมตรได้นะครับที่ลมมาถึงนะครับ แต่ว่าตัวนี้มันไม่ท่อมันไม่มีตัวลดลมนะครับอันนี้เบอร์6นะครับเบอร์6เดี๋ยวเราจะวางผ้าไว้นี่เดี๋ยวดูเบอร์7เบอร์6เนี่ยได้ประมาณชั่วโมง20นาทีนะครับชั่วโมง10นาทีประมาณนี้ นะครับ ชั่วโมง20นาทีนะครับ เบอร์7โอ้ แรงนะครับเสียงในความเป็นจริงเราจะได้ยินดังแต่ว่าไมค์อาจจะตัดเสียงรบกวนไปนะครับ โอ้โห เบอร์7 580 วัตต์ 21 แอมป์นะครับ ถ้าคำนวณแล้วก็คือไม่ถึง 1 ชั่วโมงแน่นอน อยู่ประมาณสัก 40-50 นาทีนะครับ เบอร์ 7 นะ แรงนะครับ ตอนนี้แรงแล้วนะครับ โหแรง โอ้ เสียงค่อนข้างดังแต่ว่า เราไม่ได้ยินนะครับ 4 เมตร 4-5 เมตรนะครับ 4-5 เมตรได้ หมุนเครื่อง หมุนให้ลมมาทางนี้ หมุน อันนี้ประมาณสัก 5 เมตรนะครับ 5 เมตรได้นะครับ 5อันนี้ลมก็ ท่อมันใหญ่นะมันไม่รีดนะ 5-6 เมตรได้นะครับ อันนี้เบอร์ 7 นะครับ เอาถึงนะครับตอนนี้เย็นอยู่ ก็ประมาณนี้ครับ 5-6 เมตรได้นะครับ 2 3 4 5 6 7 8นะครับ ประมาณ 6 ถึง 8 เมตรนะครับสำหรับเบอร์ 7ไหม เบอร์ 7นะครับทีนี้เราจะมาดู ว่าเบอร์สุดท้ายจะกินแค่ไหน <laughs> แล้วจะอยู่ได้กี่นาทีนะครับอย่างเมื่อกี้เบอร์ 7นี่ถือว่าแรง ก็อยู่ได้ประมาณสัก40 นาทีนะครับเบอร์ 7เนาะเดี๋ยวเบอร์ 8มาดู โอ้43 แอมป์นะครับ43 แอมป์ ดู ลม โอ้ แรงมากแรงมาก โอ้ อันนี้ระยะ3 เมตรก็ยังแรงเลยนะครับ4 5 6 6 เมตร 7 เมตร 8 เมตร โอ้ ลมยังแรงอยู่นะครับตอนนี้ลมค่อนข้างกว้างนะครับ8 เมตร 9 เมตรนะครับ เป็น10 เมตรนะครับเป็น10ได้เนี่ยลมยังถึงไงตรงนี้ยังถึงลมนะ ผ้ายังไม่หย่อนเลยนะครับเนี่ย นะครับ เห็นไหม โอ้นี่ต้นไม้ยังถึงเนี่ยนะครับต้นไม้ยังถึงนะครับเนี่ย แต่ผ้าหย่อนนะ ตัวนี้คือผ้าหย่อนนะครับ ผ้าหย่อนอยู่นะครับ ตอนนี้ผ้าขยับนะครับ ผ้าขยับเป็น 10 กว่าเมตรนะครับ ตรงนี้ อันนี้แรงนะครับ ผ้าไม่ตกเลยนะครับ ระยะนี้คือผ้าไม่ตกเลยนะครับ ประมาณสัก 8 เมตรนะครับ ตัวนี้6 ถึง 8 เมตรนะครับ ผ้าไม่ตกเลยนะครับ ผ้าหนักนะครับ เป็นผ้าไมโครไฟเบอร์เปื้อนนะครับ โอ้ ครับ อุณหภูมิเป็นยังไง เดี๋ยวมาดูที่อุณหภูมินะครับ เราเปิดแช่ตอนนี้ 38 องศา ซึ่งเป็นอุณหภูมิของมอเตอร์นะครับก็ถือว่าสบายนะครับ ตอนนี้เราเปิดไม่นาน อย่างถ้าเปิดเบอร์ 8 นะครับ สูงสุดเมื่อกี้นะครับเบอร์ 8 สูงสุดเมื่อกี้ก็คือได้เหลือประมาณสัก60 นาทีหาร 3 เหลือ 20 นาที <laughs> ถ้าเบอร์ 8 เนี่ยแบตชุดนี้นะครับ 20 นาทีอ่ะเดี๋ยวถอยไปตรงนั้นก็ได้ วางนิ่งๆก็ได้วางนิ่งๆก็ได้จะได้ไม่สั่นนะครับ ก็คือเหลือ 20 นาทีนะครับ ถ้าเบอร์ 8 20 นาทีคือแบต 2 ลูกนี้นะครับเหลือ 20 นาที สเปคนี่สเปคเต็มนะครับ แบตเตอรี่เรานะครับ ก็เหลือแป๊บเดียวนะครับ 20 นาทีนะครับ ก็คือแบตอันนี้ตัวทดสอบ อันนี้ตัวทดสอบเฉยๆนะครับ เนี่ยนะครับ แบตเราก็จะมี 2 ลูกทำให้เป็นคนละสีเพื่อให้รู้ว่าลูกไหนเป็นลูกไหนนะครับ ซึ่งแบต 2 ลูกนี้มี 21700 ถึง 14 เซลล์ต่อลูกนะครับ ก็จะกลายเป็น 7S 2P นะครับ ก็จะกลายเป็นลูกละ 8 แอมป์ 2 ลูก 16 แอมป์ เปิดสูงสุดเหลือแค่ 20 นาทีนะครับ ผมว่าเบอร์ 6 เบอร์ 7 น่าจะเป็นเบอร์ที่ใช้งานได้ดีนะครับ เบอร์ 6 กับเบอร์ 7 ก็เบอร์ 6 ชั่วโมงกว่านะครับ เบอร์ 7 เหลือประมาณ 40 นาที ส่วนเบอร์ 8 เหลืออยู่ 20 กว่านาทีนะครับ ก็คงต้องไปเลือกดูใช้งาน คงต้องไปถามกับผู้ใช้งานอีกทีหนึ่งว่า เบอร์ไหนที่ใช้งานบ่อยที่สุด แล้วก็จะคำนวณเรื่องของเวลาได้ ว่าแบต 2 ลูกนี้ที่ใช้งานพร้อมกันนะครับ จะอยู่ได้นานกี่นาทีกี่ชั่วโมงนะครับ ก็ทดสอบประมาณนี้คิดว่าน่าจะใกล้เคียงกับตอนที่มีปุ๋ยลงหรือว่าเป็นเม็ดข้าว หรืออะไรก็ตามนะครับ ที่เป็นเครื่องนี้ใช้งานได้นะครับ มีการใช้งานแค่นี้ตัวนี้ก็เป็นตัวปรับปุ๋ย ตัวนี้ก็เป็นปรับคันเร่ง สวิตช์ปิดเปิดแล้วก็จอมอนิเตอร์นะครับ ดูจอดูอะไรได้บ้าง เดี๋ยวถ่ายจอให้ดูหน่อยว่าดูอะไรได้บ้างนะครับจอนะครับ จะให้ดูจอเดี๋ยวค่อยซูมมันก็ได้ ตอนที่เราเปิดสวิตช์นะครับ เปิดสวิตช์ปั๊บนะครับ จอก็จะดูตัวข้างเลขข้างหน้านะครับ ก็จะมีเปอร์เซ็นต์เห็นไหมมีเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่ มีแรงดันแบตเตอรี่นะครับ ตอนนี้เหลือ 27 โวลต์นะครับ แล้วก็เลเวลของเปอร์เซ็นต์แบตนะครับ ก็จะเป็นขีดเม็ดขาวๆนี่คือปริมาณไฟที่มี ส่วนช่วงดำๆนี่ก็คือเป็นปริมาณไฟที่หายไปนะครับ แล้วก็กดปุ่มด้านบนตรงนี้นะครับ เพื่อเช็คอุณหภูมิของมอเตอร์ได้นะเปอร์เซ็นต์ยังเหมือนเดิมนะครับเลเวลยังเหมือนเดิม แต่ว่าตรงนี้ 47 องศาเป็นอุณหภูมิของมอเตอร์นะครับ แต่เครื่องนะครับมีเทอร์โมสตัตนะครับ ถ้าเครื่องร้อนเกิน 75 องศานะครับ เทอร์โมสตัตก็จะหยุดการทำงานถือว่าเครื่องร้อนเกินไป แต่ว่าด้วยการใช้งานแบบนี้นะครับ เครื่องคิดว่าน่าจะไม่ร้อนเกิน 50-60 องศานะครับ โอเคครับ เรียบร้อย